ผมหาคนมาช่วยงานได้แล้วนะครับ พ่อกับแม่คอยดูนะ ผมจะไม่มีทางให้โรงงานตกไปเป็นของคนอื่นแน่นอน ต่อให้มีอุปสรรคแค่ไหนผมก็จะผ่านให้ได้ครับ พ่อกับแม่เป็นกำลังใจให้ผมนะ ผมคิดถึงพ่อกับแม่นะครับ
แล้วทำไมแกยังไม่นอนอีกเนี่ย
ฉันต้องอยู่เคลียร์เอกสารคิดหน่อยอะพี่
ก่อนแกจะดูเอกสารนะแกช่วยดูหน้าแกก่อนไหมตีนกาแกจะแซงหน้าแม่อยู่แล้วนะก้อย
เวอร์แล้วพี่กรณ์
แกไปนอนได้แล้วไป แม่บอกพี่ว่า แกทำงานหนักมาตลอดเลย
แม่ก็บอกฉันว่าพี่ก็ทำงานหนักเหมือนกัน ทั้งกรีดยางเก็บผักเก็บผลไม้ไปขายอะ
พี่อยากให้เรากลับมาอยู่ด้วยกันไวๆอะ
ฉันก็เหมือนกันพี่
สู้ๆนะก้อย
เมื่อครั้งหนึ่งในชีวิตฉันต้องเดินทางออกไป หนทางอยู่ไกล ให้ฝันนำทางกาย อาจมีบางทีที่ลาลืมตาไม่เห็นจุดหมาย ฝันยังอีกไกล ให้รักนำทางใจ โชคชะตาผลักฉันให้ล้มลงแต่การเดินทางสอนฉันให้อดทนใครบางคนกระซิบเบาๆผ่านลม อยากจะกลับไปซบอิงไหลใครสักคน หลีกไปจากชีวิตวกวนคนที่ลวงหลอก เดินมาไกลจนใจ มันท้อ แค่เพียงรู้ว่ามีใครรอฉันพร้อมไป ต่อ โอ้ แม้ไกลเท่าไร
โชคชะตาผลักฉันให้ล้ม ลงแต่การเวลาสอนฉันให้อดทนใครบางคนกระซิบเบาๆผ่านลม อยากจะกลับไปซบอิงไหลใครสักคน หลีกไปจากชีวิตวกวนคนที่ลวงหลอก เดินมาไกลจนใจ มันท้อแค่เพียงรู้ว่ามีใครรอฉันพร้อมไป ต่อ โอ้ แม้ไกลเท่าไร เดินมาไกลจนใจ มันท้อแค่เพียงรู้ว่ามีใครรอ ฉันพร้อมไป ต่อ แม้ไกล